หากย้อนไปเมื่อ สิบ ปีที่ผ่านมาบนพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร หรือราว ห้าหมื่น ไร่ ของ สิบแปด หมู่บ้านในตำบลบ้านควน อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร เคยประสบภัยแล้งและน้ำท่วมมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้พืชผลทางการเกษตร อย่างปาล์มน้ำมัน ยางพารา และสวนผลไม้ ได้รับความเสียหายอย่างหนัก บางปีชาวบ้านถึงกับขาดทุนจากปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ชาวชุมชนบ้านควนเกิดการรวมตัว โดยผู้นำแต่ละหมู่บ้าน ได้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ตำบลและชาวบ้านควน ได้มาหารือร่วมกัน จนเกิดเป็นการประชุมสัญจร ที่ทุกๆสิ้นเดือนทุกหมู่บ้านต้องมีส่วนร่วมในการจัดการประชุม โดยมีกฎกติกาข้อปฏิบัติที่ยอมรับร่วมกัน เช่นหากใครขาดประชุม จะต้องมีการปรับเงินเข้ากองทุนส่วนกลาง เพื่อให้เป็นงบในการดำเนินการ ส่วนการตัดสินแก้ปัญหา ทุกครั้งจะต้องมีการยึดฉันทามติในที่ประชุมเป็นหลัก ชาวบ้านมีฉันทามติให้ประกาศปิดป่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน จากนั้นได้ขอกล้าไม้จากหน่วยงานราชการต่างๆ มาปลูกในพื้นที่ป่า เพื่อเพิ่มความหนาแน่นของต้นไม้ แต่งบประมาณมีน้อย ชาวบ้านจึงเสนอที่ประชุมสัญจร ให้จัดตั้งธนาคารต้นไม้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยถือเป็นจุดเริ่มต้นของการปลูกต้นไม้ในใจคน เพื่อสร้างจิตสำนึกให้คนในชุมชน หันมาหวงแหนป่าไม้ จากวันนั้นถึงวันนี้ธนาคารต้นไม้มีทั้งหมด แปด สาขา มีสมาชิกทั้งหมด สามร้อยยี่สิบหก ราย โดยสมาชิกส่วนใหญ่จะเพาะกล้าไม้เศรษฐกิจ อย่างพญาไม้ ตะเคียนทอง จำปาทอง กฐินนรงค์ สะเดานา และต้นมะฮอกกานี โดยนำกล้าไม้มาฝากไว้กับธนาคาร จากนั้นธนาคารจะดูแลและขายต่อ ซึ่งจะเพิ่มราคาขาย สองถึงสาม บาทต่อต้น เพื่อหักเข้าธนาคาร ส่วนที่ขายได้ก็ส่งคืนสมาชิก นอกจากนี้สมาชิกยังสามารถนำพันไม้มาแลกเปลี่ยนกัน เพื่อนำไปปลูกในร่องสวนของตัวเอง และช่วงเทศกาลวันสำคัญ หน่วยงานราชการในพื้นที่ อย่างอบต.ก็จะจัดซื้อกล้าไม้ไปปลูกในป่าชุมชนด้วย
ง่ายๆสั้นๆว่าสร้างจิตสำนึกให้คนรู้จักรักต้นไม้รักสิ่งแวดล้อม อันนี้อันอันนี้หลักเลย แล้วก็ต่อมาที่รองก็คือทำยังไงให้เขามีรายได้ นะครับ ผลที่ธนาคารต้นไม้ได้ก็คือต่อไปเนี้ยสิ่งแวดล้อมดีต้นไม้เหลือ นะครับ
นอกจากนี้ธนาคารต้นไม้ยังได้ขยายผลไปสู่การฟื้นฟูป่าชุมชนบ้านช่องสะท้อน ซึ่งเป็นหนึ่งในผืนป่าในพื้นที่หมู่ห้า ตำบลบ้านควน ที่เดิมเคยถูกบุกรุกจากการทำไร่กาแฟ แต่หลังจากประกาศปิดป่า ชาวบ้านควนได้สร้างบัญญัติ หก ข้อ ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติที่ต้องยึดถือร่วมกัน คือต้องไม่มีการตัดไม้ทำลายป่า ไม่มีการล่าสัตว์ป่า โดยให้ชาวบ้านที่อยู่ตามแนวเขตป่า ช่วยกันดูแลต้นไม้ หากพื้นที่ใดมีการบุกรุก ต้องอพยพออกทันที และเร่งปลูกต้นไม้ทดแทน
ปัญหาเกิดจาก ภัยต่างๆ ที่มันมามามากับภัยธรรมชาติไม่เหมือนในภาวะฝนแล้งฝนทิ้งช่วงนาน แล้งจัดภาวะแล้งจัดพวกนี้ทำให้ชาวบ้านนี้มีจิตสำนึก
แม้การสร้างจิตสำนึกที่ดีและการรวมพลังของคนในชุมชนบ้านควน จะต้องแลกมาด้วยการเสียสละเวลา เสียสละแรงกายด้วยจิตอาสา แต่สิ่งเหล่านี้ก็ได้สร้างความสามัคคีและความเข้มแข็ง และได้เป็นหนึ่งในชุมชนสุขภาวะ ที่ได้สานต่อไปยังคนรุ่นหลัง เพื่อดูแลหวงแหนผืนป่าอย่างยั่งยืนต่อไป saowanee nimpanpayungwong กรุงเทพธุรกิจทีวี รายงาน